สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ จะพาท่านมาชม พระสมเด็จ วัด ระฆังพิมพ์ใหญ่อกวี ครับ องค์นี้เป็นเนื้อแกร่งเนื้อแข็ง นะครับคล้ายๆเนื้อคล้ายๆสีผิวคล้ายๆก้านมะลิ นะครับ พิมพ์คมชัด มีความคมชัดเจน นะครับเนื้อหา เก่านะครับเป็นพระที่มีความเก่า นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ ยอดนิยมนะครับอกวี ดูกันชัดๆครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อกวี พิมพ์ยอดนิยม เนื้อเหมือนกับของ ที่ลงตามหนังสือพระ นะครับ เนื้อคล้ายๆกันแต่พิมพ์ ตรงอยู่แล้วครับอกวี แต่เนื้อ ก็อยู่ที่มุมมอง บางคนก็บอกว่าเนื้อไม่เหมือนบางคนก็บอกเนื้อเหมือน แล้วแต่มุมมองสายตาของแต่ละคนนะครับ พระองค์นี้ส่วนผสม มวลสาร มีครบถ้วนนะครับ แม้แต่แม่เหล็ก ดูดยังติดมีส่วนผสมของ เหล็กไหล ที่อยู่ภายในนะครับ จะผสมอยู่ภายในมีเหล็กไหลด้วยนะครับ แม่เหล็กดูดติดในส่วนที่เป็นด้านตรงกลางๆขององค์พระนะครับ ชมกันเลยครับท่านผู้ชม สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อกวี องค์นี้ พิมพ์สวยมากครับคมชัดลึก มีคราบความเก่า ออกมาจากด้านในนะครับ สมกับอายุร้อย กว่าๆนะครับร้อยห้าสิบปี น่าจะได้นะครับ ดูดูแล้วน่าจะเป็นเนื้อยุคปลายนะครับ ประมาณ สองสี่หนึ่งสามหนึ่งสี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนผสมมีครบถ้วนครับ มวลสารครบถ้วน ตามตำราพระสมเด็จนะครับ ชมข้างหลังครับ ความแข็งแกร่งของเนื้อ ความเก่าของเนื้อ ความสวยสมบูรณ์ของเนื้อนะครับ เนื้อแบบนี้มีลงตามหนังสือทั่วไปนะครับ หนังสือมาตรฐานพระสมเด็จนะครับ ยุคนี้การตรวจสอบเนื้อพระสมเด็จมีเทคโนโลยี สี่จี ห้าจี มาตรวจสอบแล้วครับ เก๊แท้มวลสารครบถ้วนหรือไม่ครบถ้วน ความเก่าได้ไม่ได้ เครื่องตรวจสอบหาค่าความเก่า ยุคใหม่ มีแล้วนะครับ ไม่ต้องมานั่งเถียงกันอยู่ว่า เนื้อไม่ถึงเนื้อไม่แท้นะครับ พาไปเข้าเครื่องเลยครับ เช็คกันได้ แถวแถวรัชดานะครับ เช็คได้เลยครับ อายุดูขอบข้างครับ สมบูรณ์ครับมวลสาร มีครอบแก้ว มีการกระเทาะหน่อยๆครับ จุดนี้ มีกระเทาะหน่อยๆ ก็ไม่เยอะครับ แค่เป็นให้ดูเป็นตำหนิ ให้ดูว่าเออเป็นพระที่มีการใช้งานมาบ้างนะครับ องค์นี้ ขอบอะไรก็มีกระเทาะบ้าง มียุบบ้างนะครับ ตามตำราของพระสมเด็จ ส่วนตัวผมชอบมากครับ องค์นี้ส่องแล้วมีความสุขมาก เห็นมวลสาร เห็นแร่เหล็กไหลข้างในด้วยนะครับผมจะลองเอาแม่เหล็กดูดดูนะครับ ดูด้านหลังนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับตรงนี้ครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ เห็นไหมครับ แม่เหล็กตามนะครับ แม่เหล็กไหลตามนะครับ ดูดติดนะครับ ตรงนี้ ด้านหลังนะครับ บริเวณนี้ครับมีแร่เหล็กไหลครับ เห็นไหมครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ ด้านหลังมีแร่เหล็กไหลนะครับ จุดบริเวณด้านหลังมีไม่เยอะนะครับมีพอประมาณนะครับ ไม่ใช่เป็นการฝังลวดไว้ข้างในแน่นอนครับเป็นเหล็กไหลแท้ๆครับ เห็นไหมครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม แม่เหล็กมีหล่นนะครับดูดติดนะครับองค์นี้ เหล็กไหลฝังไว้ตรงกลางองค์พระนะครับ มีไม่เยอะนะครับเหล็กไหลมีนิดเดียวครับ มีถึงกับเยอะนะครับ เห็นไหมครับดูดติดนะครับ เห็นไหมครับ แร่เหล็กไหลอยู่ด้านหลัง นะครับ ดูดติดนะครับเห็นไหมครับ จะมีไม่เยอะครับแต่ว่าถือว่า ทฤษฎีแม่เหล็กนะครับถือว่าดูดติดนะครับองค์นี้ ขอบพระคุณครับท่านที่ติดตามรับชมคลิป